เอ็ดนะคะกำหนด S เท่ากับเซตของ Z โดยที่ค่าสัมบูรณ์ของ Z มากกว่า สาม และค่าสัมบูรณ์ของ Z น้อยกว่าหรือเท่ากับ สอง นะคะ จากโจทย์เราก็จะมาวาดกราฟกันนะคะ โดยให้ Z เท่ากับ x บวก iy ค่ะ จะแบ่งอสมการเป็น สอง อสมการด้วยกันเพื่อนำมาวาดกราฟนะคะ โดยอสมการแรกก็คือค่าสัมบูรณ์ของ Z มากกว่า สาม ค่ะ หลังจากนั้นก็แทนค่า Z ด้วย x บวก iy เข้าไป หลังจากนั้นเราจะมาหาขนาดของมันนะคะ ซึ่งขนาดก็คือ square root x กำลังสองบวก y กำลังสองมากกว่า สาม ค่ะ หลังจากแก้อสมการเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้วงกลมนะคะ เป็นวงกลมที่มีจุดประเป็นสีน้ำเงินนะคะ เพราะมันเป็นเครื่องหมายมากกว่าค่ะ ซึ่งมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์ค่ะ ซึ่งบริเวณพื้นที่ของมันนะคะ จะอยู่ด้านนอกค่ะ ด้านนอกของเส้นประนะคะ ส่วนอสมการอันที่สองนะคะ ก็คือค่าสัมบูรณ์ของ z น้อยกว่าหรือเท่ากับสองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็แทน z ด้วย x บวก iy ซึ่งอยู่ในเครื่องหมายค่าสัมบูรณ์นะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับสอง แล้วก็หาขนาดของมันออกมา ก็คือ square root x กำลังสองบวก y กำลังสองน้อยกว่าหรือเท่ากับสอง สองในที่นี้ก็คือรัศมีของวงกลมนะคะ แต่วงกลมอันนี้จะเป็นสีเขียว แล้วก็มีลักษณะเส้นจะเป็นเส้นทึบนะคะ เพราะเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับนะคะ แล้วบริเวณก็จะอยู่ภายในวงกลมค่ะ อันนี้เราก็ได้กราฟเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็มาทำโจทย์ค่ะ ข้อหนึ่ง S มีขอบเขตหรือไม่ อันดับแรกก็มารู้นิยามการมีขอบเขตก่อนค่ะ S เป็นเซตที่มีขอบเขต ถ้าค่าคงที่ k เป็นสมาชิกของ R โดยที่ค่า k มากกว่าศูนย์ที่ทำให้ค่าสัมบูรณ์ของ Z น้อยกว่าหรือเท่าน้อยกว่า k นะคะสำหรับทุกๆ Z เป็นสมาชิกในเซต S ค่ะ จากกราฟนะคะ เราจะเห็นว่าไม่ว่าเราเนี่ยจะเลือกค่า k ให้กว้างเท่าไหร่นะคะ โดยที่ค่า k เนี่ยต้องมากกว่าศูนย์ก็ไม่สามารถที่จะครอบพื้นที่ตรงนี้ได้หมดนะคะ เพราะว่าจะสังเกตว่าพื้นที่สีชมพูเนี่ยมันจะกว้างมากนะคะ ดังนั้นข้อหนึ่งเราจึงตอบว่า S ไม่มีขอบเขต ต่อมานะคะ ข้อสองค่ะ จงหาเซตของจุดขอบของ S นะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นคล้ายๆตัวเคอร์นะคะ เราจะอ่านว่า boundary ของ S ค่ะ นิยามการมีจุดขอบนะคะ ก็คือจุด W เป็นจุดขอบของ S ถ้าทุกๆย่านของจุด W ประกอบด้วยจุดอย่างน้อยหนึ่งจุดใน S และจุดอย่างน้อยหนึ่งจุดในส่วนเติมเต็มของ S นะคะ หรือว่าเป็น S complement นั่นเองค่ะ แทนด้วย ค่ะ และเซตของจุดขอบของ S จะเรียกว่าขอบของ S หรือเขียนแทนด้วย boundary S นั่นเองค่ะ เรามาดูจากกราฟนะคะ จะสังเกตว่าจากกราฟมันจะมีวงกลมสองวง เราก็ต้องกำหนดจุด W ก่อน สมมุติเรากำหนดจุด W ให้อยู่บนเส้นประของ เอ่อเส้นประสีน้ำเงินนะคะ วงกลม แล้วเราก็จะมีย่านของจุด W อยู่ เราจะสังเกตว่า จะมีจุดหนึ่งจุดที่อยู่ใน S นะคะ พื้นที่ S และอย่างน้อยหนึ่งจุดที่อยู่ใน S complement นั่นเองค่ะ และอีก จุด W ที่เรากำหนด สมมติเรากำหนดให้จุด W อยู่บนเส้นวงกลมสีเขียวเส้นนี้ แล้วก็จะเกิดย่านของ W ขึ้น ก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีอย่างน้อยหนึ่งจุดที่อยู่ในเซต S นะคะ แล้วก็จะมีอย่างน้อยหนึ่งจุดที่อยู่ใน S complement ค่ะ ดังนั้นเราจะสรุปได้ว่า boundary S นะคะ จะเท่ากับ เซตของ Z โดยที่ค่าสัมบูรณ์ของ Z เท่ากับสาม และ ค่าสัมบูรณ์ของ Z เท่ากับสองค่ะ
ครับข้อสามนะครับถามว่า S เป็นเซตเปิดหรือว่าเป็นเซตปิดนะครับหรือว่าไม่เป็นทั้งเซตเปิดและเซตปิดเลยนะครับ จากนิยามนะครับบอกว่าถ้าขอบของ S นะครับไม่ได้อยู่ในเซต S เลยนะครับเราจะเรียกว่า เป็นเซตเปิดนะครับ แต่ถ้าขอบของทั้งหมดนะครับอยู่ในเซต S นะครับเราจะเรียกว่าเซตปิดนะครับและอีกนิยามหนึ่งนะครับก็คือบอกว่าถ้ามีขอบนะครับบางส่วนนั้นอยู่ใน S นะครับและบางส่วนไม่ได้อยู่ใน S นะครับเราจะเรียกนั้นว่าไม่ใช่ทางเซตเปิดและเซตปิดนะครับมาดูจากรูปคร่าวๆกันนะครับจากรูปนะครับเราบอกว่ามันมีวงกลมสองวงถูกไหมครับอาณาบริเวณอยู่บริเวณตรงนี้นะครับอันนี้วงนอกนะครับ ส่วนวงในนะครับนี่คือวงในนะครับจะเห็นว่าบริเวณขอบเนี่ยคือจากข้อที่แล้วนะครับเราได้พิจารณา boundary ของเซต S มาแล้วนะครับว่า มีค่าที่สาม สองนะครับสังเกตนะครับดูที่เส้นประนะครับนี้ขอบของเราจะเป็นสามนะครับซึ่งถ้าหากเราพิจารณาที่ แล้วอีกขอบหนึ่งก็เป็นสองนะครับเราพิจารณาที่สองก่อนนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าสองนั้นเป็นขอบของ S นะครับและอยู่ในเซต S ด้วยนะครับแสดงว่าตัวนี้ อาจจะเป็นเซตอะไรครับเซตปิดแล้วนะครับแต่พอมาดูที่ อีกอันหนึ่งนะครับซึ่งเป็นวงที่เป็นเส้นประนะครับเมื่อเราพิจารณาที่ขอบก็คือสามนะครับ สามนั่นคือขอบของเซต S นะครับแต่สามไม่ได้อยู่ใน S นะครับดังนั้นเราจะสรุปได้ว่านะครับ S นั้นไม่ใช่ทางเซตเปิดและก็เซตปิดนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวไปดูข้อที่สี่กันต่อนะครับ
ค่ะ หลังจากเราทำข้อที่ สาม ไปแล้วนะคะ เรามาดูข้อที่ สี่ กันต่อเลยค่ะ จากโจทย์นะคะเขาก็ถามว่า S เป็นเซตที่ไม่ขาดตอน connected set หรือเป็นเซตที่แยกกันได้ก็คือ separate set นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูนิยามของเซตที่แยกกันได้ก่อนนะคะ เซตที่แยกกันได้นะคะ คือเซต S จะเรียกว่าเซตที่แยกกันได้เป็นเซต เอส หนึ่ง และเซต เอส สอง ถ้าสอดคล้องกับคุณสมบัติ ห้า ข้อนี้นะคะ ข้อแรกก็คือ เอส หนึ่ง และ เอส สอง ไม่เป็นเซตว่างนะคะ ข้อที่ สอง ก็คือ S เป็นผนวกของเซต เอส หนึ่ง และ เอส สอง นะคะ หรือ S เท่ากับ เอส หนึ่ง union กับ เอส สอง ค่ะ ข้อ สาม ก็คือ เอส หนึ่ง และ เอส สอง ไม่มีจุดร่วมกันก็คือ เอส หนึ่ง intersect กับ เอส สอง แล้วได้เซตว่างนะคะ ส่วนข้อ สี่ นะคะก็คือ เอส หนึ่ง ไม่มีจุดที่เป็นจุดลิมิตของ เอส สอง หรือ เอส หนึ่ง intersect กับเซตของจุดลิมิต เอส สอง เท่ากับเซตว่างนะคะ ข้อ ห้า ก็คือ เอส สอง ไม่มีจุดที่เป็นจุดลิมิตของ เอส หนึ่ง ซึ่งหรือ เอส สอง intersect กับเซตของจุดลิมิตของเซต เอส หนึ่ง นะคะ เท่ากับเซตว่างค่ะ ส่วนเซตที่ไม่ขาดตอนนะคะ ก็คือจะไม่สามารถแยกกันได้เป็น สอง เซตนะคะ หรือไม่สอดคล้องกับคุณสมบัติของ ห้า ข้อนี้นั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาดูการทำการทำโจทย์เลยนะคะ ก็คือ ข้อแรกนะคะ เรามาพิจารณาของ ห้า ข้อกันก่อนนะคะ ข้อแรกจากรูปนะคะ เอส หนึ่ง ก็คือ ก้อนนี้นะคะ เอส หนึ่ง ก็คือ สีชมพูนี้นะคะ เอส สอง ก็คือสีส้มนะคะ แล้วก็ขอบด้วยนะคะ อันนี้คือ เอส สอง นะคะ ค่ะ เราจะสังเกตว่า เอส หนึ่ง กับ เอส สอง เนี่ย มันมีสมาชิกกันทั้งหมดเลย ดังนั้นมันไม่เท่ากับเซตว่าง ข้อแรกก็ผ่านนะคะ ต่อไปข้อ สอง ค่ะ S มันเท่ากับ เอส หนึ่ง union set สอง นะคะ มันก็เห็นได้ชัดเจนแล้วเหมือนกันนะคะ คือทั้งหมดนี้มันก็คือเกิดจากก้อนนี้นะคะ แล้วก็ union กับก้อนนี้นะคะ ดังนั้น เอส สอง นะคะ ข้อ สอง นะคะ ก็ผ่านค่ะ ต่อไปข้อ สาม นะคะ ก็คือ เอส หนึ่ง intersect เอส สอง เท่ากับเซตว่าง จากกราฟนะคะ แล้วก็จะมองเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามันจะไม่มีส่วนไหนที่มันซ้ำกันหรือ intersect กันได้นะคะ ค่ะ ดังนั้นก็เป็นเซตว่างนะคะ ต่อไปข้อที่ สี่ นะคะ ข้อที่ สี่ ก็คือ เอส หนึ่ง intersect กับเซตของจุดลิมิตนะคะของ เอส สอง นะคะ เท่ากับเซตว่าง ค่ะ จากกราฟนะคะ เราก็มาดูกันค่ะ คือเซต เอส หนึ่ง ก็คือเซตนี้ใช่ไหมคะ ก็คือเซต เอส หนึ่ง มันก็จะเป็น Z โดยที่ absolute Z นะคะ มากกว่า สาม นะคะ คือส่วนภายนอกของตรงนี้นะคะ ส่วน S ของจุดลิมิตนะคะ ของเซต เอส สอง ก็คือ เราจะดูว่ามันเท่ากับเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ดูพิจารณาจาก สมมุติว่าพิจารณาจากจุดตรงนี้นะคะ เราจะเราจะสังเกตเห็นว่าจุดขอบเนี่ย มันจะเป็นจุดลิมิตนะคะ ถ้าเราถ้าเราเอาจุดสมมุติว่าจุดตรงนี้นะคะ อยู่ที่ขอบ มันก็จะเป็นจุดลิมิตนะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าเรา เอาจุดข้างในตรงนี้นะคะ แล้วก็ย่านของมันคือตรงนี้ แล้วเราก็จะเราก็สังเกตเห็นว่าจุดภายในก็เป็นจุดลิมิตเช่นกันนะคะ ดังนั้นนะคะ เซตของ เอส สอง นะคะ มันคือ Z โดยที่ absolute Z เนี่ยนะคะ น้อยกว่าเท่ากับ สอง นั่นเองค่ะ ค่ะแล้วแล้วเรานะคะก็มา intersect กันนะคะ เราจะสังเกตว่าสองเซตนี้นะคะ มันไม่มีส่วนไหนที่มันซ้ำกันเลยนะคะ มันก็ตอบมันมันจึงตอบเป็นเซตว่างนะคะ ต่อไปเรามาดูสมบัติข้อ ห้า กันนะคะ ก็คือ เอส สอง intersect กับ เซตของจุดลิมิตของ เอส หนึ่ง เท่ากับเซตว่างนะคะ ค่ะจาก เอส สอง นะคะก็คือ ก้อนนี้ใช่ไหมคะ เรามาดูกราฟกันค่ะ กราฟนะคะ เอส สอง คือก้อนนี้ใช่ไหมคะ เอส สอง มันก็คือจะเป็น S เท่ากับโดยที่ Z นะคะ น้อยกว่าเท่ากับสองนะคะ อันนี้คือ อันนี้คือเซต เอส สอง นะคะ ต่อไปถ้าเป็นเซต เอส หนึ่ง ค่ะ เอส หนึ่ง เรามาสังเกตบริเวณข้างนอกนี้นะคะ ถ้าถ้าเราสมมุติให้จุดจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ เราสังเกตเราจะสังเกตเห็นว่า จุดขอบนะคะ ก็เป็นจุดลิมิตนะคะ ค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะเราก็จะตอบว่า เอส หนึ่ง นะคะ มันก็จะเท่ากับ z โดยที่ absolute z นะคะ มากกว่าเท่ากับ สาม นั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วพอมา intersect กันมันก็ได้เท่ากับเซตว่างนะคะ ดังนั้นนะคะ จากข้อ หนึ่งถึงข้อ ห้า นะคะ เราก็สามารถสรุปว่า S เนี่ยเป็นเซตที่แยกกันได้ค่ะ
อ่านะครับ จากข้อที่สี่นะครับ มาดูข้อที่ห้ากันต่อนะครับ ข้อที่ห้าบอกว่า <coughs> ถามว่านะครับ S เป็นบริเวณปิดหรือบริเวณเปิดนะครับ หรือว่าโดเมน นะครับ อ่ะ จากนิยามนะครับ บริเวณ จากนิยามนะครับ มีสองอันด้วยกันนะครับ บริเวณเปิดกับบริเวณปิดนะครับ มาดูนิยามบริเวณปิดกันก่อนดีกว่านะครับ นิยามของบริเวณปิดนะครับ บอกว่าเป็นเซตเปิดที่มีจุดภายในหรือ inter interior point นะครับ บวกกับเซตที่ไม่ขาดตอนนะครับ connected set นะครับ แล้วบวกด้วยจุดขอบทั้งหมดอยู่ในเซต S นะครับ หรืออยู่ใน S ของเรานะครับ ส่วนบริเวณปิด เอ้ยบริเวณเปิดนะครับ เป็นเซตเปิดที่อยู่ที่มีจุดภายในหรือ interior point นะครับ เป็นเซต บวกกับเซตที่ไม่ขาดตอนหรือ connected set นะครับ บวกกับจุดขอบไม่อยู่ใน S นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจากข้อที่สามนะครับ เราจะเห็นได้ว่า S นั้นไม่ใช่ทั้งเซตเปิดเซตปิดเลยนะครับ และจากข้อที่สี่นะครับ เราจะเห็นได้ว่า S เป็นเซตที่แยกกันได้นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่เซตที่ไม่ขาดตอนนะครับ ดังนั้นเราสรุปได้เลยนะครับว่า S ไม่เป็นบริเวณนะครับอ่านะครับ ก็จากทั้งห้าข้อนะครับ เราก็ได้เห็นภาพรวมนะครับ ในเรื่องของพื้นฐานตัวนี้นะครับ นะก็ไว้โอกาสหน้านะครับ เราได้เจอกันอีกนะครับ ครับ สวัสดีครับ